สวัสดีครับ วันนี้พวกเรากลุ่มที่ 3 จะมานำเสนอ Activity ที่ 4 Safety Countermeasure ในหัวข้อ Hand Tool ครับ ในการนำเสนอครั้งนี้แบ่งออกมาเป็น 4 หัวข้อนะครับ ก็คือ 1. Hand Tool คืออะไร 2. สาเหตุและการเกิดอุบัติเหตุจาก Hand Tool 3. การป้องกันและลดความเสี่ยงจาก Hand Tool และก็ 4 หัวข้อสุดท้ายก็คือ Case Study ครับ หัวข้อแรกนะครับก็คือ Hand Tool คืออะไร Hand Tool หรือว่าเครื่องมือช่างเนี่ยจะเป็นอุปกรณ์ในการทำงานที่เราใช้งานโดยอาศัยกำลังจากมือหรือแขนของเรา โดยทั่วไปแล้ว Hand Tool เนี่ยจะมีขนาดเล็กและก็มีน้ำหนักเบา ซึ่งทำให้เราใช้งานได้อย่างสะดวก ตัวอย่างของ Hand Tool ที่เรารู้จักกันก็เช่น ค้อน เลื่อยมือ ไขควง คัตเตอร์ และตลับเมตรครับ
สาเหตุและการเกิดอุบัติเหตุจาก Hand Tools นะครับ อย่างแรกเลยเนี่ยก็คือ เกิดจากความบกพร่องของเครื่องมือที่ใช้ จากการออกแบบที่ไม่เหมาะสม เช่น ขนาดเล็กหรือใหญ่เกินไป ด้ามจับไม่กันลื่นหรือไม่มีอุปกรณ์ป้องกัน ใช้วัสดุหรืออุปกรณ์ไม่เหมาะสม สภาพเครื่องมือชำรุด เช่น ด้ามแตกหรือปากไขควงฉีก อย่างที่สองนะครับ ก็เกิดจากการกระทำที่ไม่ปลอดภัยของผู้ใช้งาน จากการใช้เครื่องมือที่ไม่ถูกกับงาน เช่น ใช้ไขควงแทนเหล็กงัด หรือใช้ตะไบแทนค้อน ใช้เครื่องมือที่ไม่ปลอดภัยหรือไม่ยอมใส่อุปกรณ์ป้องกันอันตรายส่วนบุคคล เช่น แว่น หมวก ถุงมือและรองเท้านิรภัย หรือที่ครอบหูลดเสียงครับ อย่างที่3นะครับก็คือสภาพแวดล้อมการทำงานที่ไม่เหมาะสม ได้แก่ Physical Hazard จากแสงสว่างที่ไม่เหมาะสมหรือเสียงดังเกินไป หรือบริเวณที่ปฏิบัติงานไม่แข็งแรง Biological Hazard จากสถานที่คับแคบ ไม่มีอากาศถ่ายเทหรือมีฝุ่นมากครับ Chemical Hazard จากการที่มีสารเคมีหรือสารไวไฟ มีความร้อนสูงในที่ปฏิบัติงาน ความไม่เหมาะสมทางกายศาสตร์จากการทำงานท่าเดิมนานๆ รวมไปถึงสภาพจิตใจที่ไม่พร้อมในการทำงานด้วยครับ
ไปนะคะจะเป็นการป้องกันและการลดความเสี่ยงจากการใช้ Hand Tool นะคะ เริ่มง่ายๆจากตัวเรานะคะ นั่นก็คือการสวมใส่อุปกรณ์ป้องกันอันตรายส่วนบุคคล ได้แก่ 1. หมวกนิรภัย สามารถป้องกันศีรษะได้ 2. แว่นตานิรภัยเพื่อป้องกันไม่ให้เศษฝุ่น ผงขี้เลื่อย และวัตถุอื่นๆ เข้าสู่ดวงตาได้ค่ะ 3. ใช้ปลั๊กอุดหู โดยเฉพาะขณะที่ใช้เครื่องมือไฟฟ้า เพื่อลดความเสียหายที่จะเกิดขึ้นต่อแก้วหู 4. สวมใส่หน้ากากเพื่อป้องกันไม่ให้หายใจเอาละอองขนาดเล็กๆ ที่เป็นอันตรายเข้าสู่ร่างกาย 5. สวมใส่เสื้อผ้าที่เหมาะสม หากมีผมยาวควรมัดผม และหลีกเลี่ยงเสื้อผ้าที่รุ่มร่าม 6. สวมใส่รองเท้าบูทนิรภัย และ 7. สวมถุงมือหนาเพื่อป้องกันการบาดเจ็บจากการโดนของมีคมและเศษแตกหักค่ะ ไปนะคะจะเป็นการลดความเสี่ยงในสภาพแวดล้อมในที่ทำงาน หากสังเกตจากรูปจะเห็นได้ว่าสภาพแวดล้อมที่ไม่เหมาะสมในการทำงานอาจนำไปสู่อุบัติเหตุได้ ดังนั้นเราจึงควร 1 ควรรักษาความสะอาดบริเวณพื้นที่ทำงาน เนื่องจากฝุ่นละอองที่สะสมสามารถติดไฟได้หากสัมผัสกับประกายไฟ และควรปิดฝาของเหลวไวไฟให้แน่นและเก็บให้ห่างจากพื้นที่ทำงาน 2 ควรจัดเก็บเครื่องมือไฟฟ้าเข้าที่หลังจากการใช้งานทุกครั้ง เพื่อป้องกันไม่ให้ผู้ที่ไม่ได้รับอนุญาตมาใช้เครื่องมือดังกล่าว 3 ควรมีแสงสว่างที่เหมาะสมขณะทำงาน และ 4 ปฏิบัติตามกฎระเบียบอย่างเคร่งครัดค่ะ จากนี้ควรรู้จักและเลือกอุปกรณ์ให้เหมาะสมกับการใช้งาน ซึ่งจะสามารถช่วยหลีกเลี่ยงการบาดเจ็บต่อผู้ใช้หรือความเสียหายต่อวัสดุได้ มีการตรวจสอบเครื่องมืออย่างสม่ำเสมอ ไม่ควรใช้เครื่องมือไฟฟ้าในสภาวะเปียกชื้น และควรซ่อมแซมเครื่องมือที่ชำรุด หรือเครื่องมือที่ส่งเสียง หรือให้ความรู้สึกต่างจากปกติที่ใช้งาน และใช้เครื่องมือไฟฟ้าอย่างถูกวิธี ไม่ถือเครื่องมือโดยจับที่สายไฟเด็ดขาด ถอดปลั๊กทุกครั้งเมื่อใช้งานเสร็จ รวมทั้งระวังอย่าให้นิ้วมืออยู่ใกล้ปุ่มเปิดปิดขณะที่ถือเครื่องมือที่เสียบปลั๊กอยู่ค่ะ
ครับ ต่อมาจะเป็นในหัวข้อ Case Study ของเครื่องมือนะครับ เราจะมาดู Case Study ที่1นะครับ คือประแจนะครับ เราควรเลือกใช้ประแจให้เหมาะสมกับชิ้นงานหรือว่าให้พอดีกับตัวน็อตที่จะขันนะครับ เพราะว่าถ้าไม่พอดีมันจะทำให้ตัวประแจเนี่ยลื่นหลุดมากระแทกนิ้วของเราได้นะครับ หรือว่าอาจจะพุ่งเข้าที่หน้าของเราได้ด้วยครับ วิธีถูกต้องก็คือเราควรใช้ประแจเนี่ยขันเข้าหาตัวนะครับ มากกว่าการผลักออกนอกตัวนะครับ แล้วก็ควรเล็งให้ออกห่างจากศีรษะของเราด้วยครับ แล้วก็ถ้าหากต้องการเพิ่มแรงในการขันหรือว่าคลายน็อตนะครับ ควรเลือกใช้ประแจที่มีขนาดยาวนะครับ เพื่อเพิ่มแรงบิดที่มากขึ้นครับ และนอกจากนี้นะครับ เราไม่ควรใช้คีมแทนประแจขันน็อตนะครับ เพราะว่าคีมอาจจะทำให้ตัวน็อตเนี่ยเสียหายหรือว่าแตกได้ครับ ต่อมาจะเป็นไขควงนะครับ โดยไขควงเป็นเครื่องมือธรรมดาครับ ที่เหมือนกับเครื่องมืออื่นครับ มีรูปร่างหน้าตาคล้ายกัน แล้วก็ขนาดที่แตกต่างกันครับ โดยเราควรจับคู่ไขควงให้เข้ากับชิ้นงานที่ใช้นะครับ โดยไขควงเนี่ยไม่ได้ออกแบบมาให้เป็นแท่งงัดหรือว่าตัวซีลนะครับ เพราะว่าจะทำให้ไขควงเนี่ยแตกหรือว่าเสียหายได้ครับ และเราไม่ควรใช้มือข้างหนึ่งจับชิ้นงานอีกข้างหนึ่งใช้ขันเกลียวนะครับ เพราะว่าอาจจะทำให้ไขควงหลุดมาโดนมือของเราได้ครับ เราควรหาที่ยึดชิ้นงานให้มั่นคงครับ ก่อนทำงาน ต่อมาจะเป็นค้อนนะครับ ก็คือเราควรเลือกใช้ตะปูที่เหมาะสมกับชิ้นงานของเรานะครับ แล้วก็เราไม่ควรสวมถุงมือขนาดจับตะปูนะ เพราะว่ามันอาจจะลดความคล่องแคล่วขนาดจับตะปูของเราได้ครับ ต่อมาจะเป็นเลื่อยนะครับ อันตรายที่เห็นได้ชัดก็คือใบมีดที่คมนะครับ เราควรสวมถุงมือทุกครั้งครับขณะทำงานเพื่อป้องกัน แล้วก็ มีที่ยึดชิ้นงานเพื่อความมั่นคงในการใช้ใบมีดครับ ขอบคุณครับ